สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ SF TV
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Bellinee's Bake and Brew นะครับ ก็จะเป็นร้าน cafe เป็นร้านเบเกอรี่นะครับ ที่มีกาแฟจำหน่ายด้วย แล้วก็ นี้ร้านตั้งอยู่ที่แอดเอกมัยนะครับ โครงการแอดเอกมัยคือตรงข้ามเอกมัยซอย 16 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในร้านมีเมนูอะไรให้เราเลือกซื้อเลือกทานบ้าง
ไปเลยค่ะ
โปรโมชั่นหน้าร้านนะครับ นี่ เป็นพิซซ่านะครับ โอเค เราเข้าไปในร้านกัน ครับ ทางร้านจะมี คุกกี้ ขาย แล้วก็จะมีตรงกลางเป็นเบเกอรี่สดนะครับ ราคาก็ 25 บาท เป็นพาย egg toast นี่ 45 บาท แล้วก็ triple croque mousse แฮมผักโขม 45 บาท เป็น นี่ อันนี้ whole wheat ham ผักโขม 35 บาท นี่ฝั่งนี้จะเป็น croissant นะครับ คือที่ ดูมาจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ที่นี่เขาจะเน้นเรื่อง croissant ว่าเป็น นำเข้านะครับ 80 บาท อ๋อ นี่มีแบบ 35 บาทก็มีนะครับ มี 35 บาทกับ 80 บาท แล้วก็มี 50 บาท croissant Heritage อันนี้จะเป็น signature ของทางร้าน แล้วก็ โมจิ bun อันนี้ก็เป็น signature ของทางร้านนะครับ แล้วก็จะมีตรงโซน สั่งเครื่องดื่มนะครับ นี่ตรงนี้มีตรงเค้กด้วย เราจะแช่อยู่ในตู้เย็น นี่น่าทานนะ เอแคร์นะครับ เค้ก ก็แยมโร มี แมคคาเดเมียชีสเค้ก ครับ ครับ นี้มีเมนูสั่งทานในร้านได้ วันนี้มีโปรโมชั่นไหมครับ
ตอนนี้มีเป็นโปรโมชั่นพิซซ่าค่ะ เป็นพิซซ่าคู่กับปีกไก่ในออรีค่ะ
อ๋อ
จะเหลือ 139 บาทค่ะ แล้วก็เป็น
อ๋อ
เมนูตรงนี้ค่ะ คู่กับคอหมูไส้กรอกไก่ทางด้านตู้นั้นค่ะเป็นเมนูร้อนแก้วใหญ่กับเมนูเย็นแก้วใหญ่ค่ะ
อ๋อครับ ครับ อันนี้ไหม
อ้าว
อันนี้เมนูโปรโมชั่นอันนี้นะครับ ก็ทุกวันพุธ นี่นะครับทุกวันพุธ1 แถม 1ด้วยนะครับนี่ ดูราคาเมนูเครื่องดื่มนะครับตรงนี้เลย กาแฟร้อนก็ประมาณ 70-80 นะครับกาแฟเย็น ก็เริ่มที่65 บาท แล้วก็มีแบบสมูทตี้ ทางร้านยังมีโซนนั่งทานด้วยนะครับก็สามารถมาทานอาหารเช้าได้ที่นี่เลย